เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายให้นายสัญญา วาสุวรรณ รองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานในกิจกรรม เอ็น เอช เอ Save World โดยมีนายธนัญชัยโชติศรีลือชา รองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง และผู้ปฏิบัติงานการเคหะแห่งชาติเข้าร่วมกิจกรรม โดยภายในงานได้มีการมอบประกาศเกียรติคุณให้กับหน่วยงานที่ร่วมบริจาคขยะ และหน่วยงานที่มียอดบริจาคขยะสูงสุด ซึ่งได้แก่ฝ่ายพค พร้อมทั้งยังได้มอบขยะรีไซเคิล เปลี่ยนขยะให้เป็นบุญ ให้กับผู้แทนจากโครงการบ้านเอื้ออาทรบางโฉลง รวมถึงยังได้มีการประกวดชุดรีไซเคิลในงานอีกด้วย ณ ห้องประชุมชั้น สาม อาคารสันทนาการ สำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติ